สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวทัดมาแล้วครับ เกษตรอิสาน Channel มาแล้ว มื้อนี้กะคือเก่านะครับ บ่บ่อยากแจ้งปานใดแต่ก็ต้องแจ้งครับพี่น้องครับเนาะ คือ ไอ้ที่บ่อยากแจ้งนี่เพราะว่าต้นพันธุ์มันหน่อยแฮงนะครับ รอบนี้มาแค่ สองพัน ต้น บังเอิญว่า เพิ่นสั่งเบิดแล้วพี่น้องนะครับแต่ก็ต้องแจ้งตามธรรมเนียมนะครับ ให้ เอฟ ซี ที่สั่งจองเพิ่นได้ฮู้นำว่าของเพิ่นมาแล้วแล้วก็ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ก็ต้องสั่งจองรอบหน้าก็จะมาอีกนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้านะฮะ ตรงกับสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็ สิเริ่มจัดส่งวันที่หนึ่งนะครับ ต้นเดือนมีนานะครับพี่น้องครับเนาะพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สิมาอีกประมาณวันที่เจ็ดนะครับเริ่มจัดส่งอีกรอบสองวันที่เจ็ดนะครับเดือนมีนานะครับ อีก สองพัน ต้นนะครับ ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนว่าสำหรับเดือนมีนานะครับสรุปแล้วเขามีต้นพันธุ์แค่ สี่พัน ต้นนะฮะ สำหรับพี่น้องท่านใด ที่อยากได้ไปปลูกกะให้สั่งจองนะครับเด้อ ท่านหรือบ่ท่านบ่าวทัดก็จะบอกนะฮะจะแจ้งไปว่าได้หรือบ่ได้ท่านบ่ท่านนะครับพี่น้องเนาะ ในรอบช่วงหน้าแล้งอากาศแล้งนะครับพี่น้องครับเนาะหน้าแดดหน้า ลมนะครับพี่น้องครับต้นพันธุ์เขาก็จะงามในจักหน่อยนะฮะเพราะว่าแสงแดดเพียงพอ ต้นก็จะสวยกว่าในช่วง หน้าหนาว สองเท่าตัวนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการตัดต่อมาให้เบิ่งอีกนะครับส่วนที่ ตบท้ายก็จะเป็นนะครับต้นพันธุ์นะครับ สวยๆงามๆนะฮะ ถ้า พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้สายพันธุ์ใดนะครับพี่น้องครับ ทำการสั่งจองนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะช้าๆได้พลาเล่มงามนะฮะพี่น้องครับเนาะ รีบร้อนก็อย่างที่ว่านะครับพี่น้องครับเจอแต่ของปลอมของโลของเกนะฮะ สำหรับส่วนบ่าวทัดรับประกันทุกสายพันธุ์ที่ขายที่จำหน่ายนะครับร้านเกษตรอิสาน Channel ของเรานะฮะ บริการรางการขายไม่ว่าจะเป็น วิธีการปลูกการดูแลฮอร์โมนนะฮะ มุ้งล้อมสวนแล้วแต่อยากล้อมไม่ล้อมไม่เป็นไรนะฮะ สูตรเด็ดสูตรลูกดกทุกสิ่งทุกอย่างเรามีให้นะฮะติดตามลูกสวนถึงสวนนะฮะถ่ายทำคลิปลง YouTube ให้หลายๆท่านได้ดูนะฮะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดกับบ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจากนำเอานะครับ รีวิวต้นพันธุ์นะครับมาฮอดสำหรับ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนานะครับพี่น้องครับเนาะ มาให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นว่าของเฮานะครับในช่วงหน้าแล้งขาดๆเขินๆนะครับ รวมแล้วในช่วงเดือนมีนาปีหกเจ็ดก็สิมีเล็กๆน้อยๆนะครับมีแค่ประมาณ สี่พัน ต้นรวมแล้วนะฮะ สำหรับฝรั่งกิมจูเฮากะ ทยอยมาเทื่อละห้าร้อยต้นเทื่อละพันต้นแต่พุทราสามรสเฮานี่ รวมแล้วก็อยู่ที่ สี่พัน ต้นในเดือนมีนานะครับพี่น้องครับ จนฮอดต้นเดือนเมษายนนะครับพี่น้องครับปลายเดือนเมษาจังสิมาอีกรอบนะฮะผู้ใดสั่งทันก็ทัน นะครับสำหรับบ่ทันก็ต้องรอรอบต่อไปนะฮะ มีให้ตลอดนะครับมีตลอดขายทั้งปีขายมาเนี่ยนะครับพี่น้องครับสี่ปีแล้วนะครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วประเทศนะครับ